สวัสดีค่ะ วันนี้จะสาธิตการผัดวุ้นเส้นนะคะ เอากันตอนเช้าเลย วันนี้หิวอยากทานมาก ไม่เช้าแล้วล่ะ มันจะ 10 โมงแล้ว มัน 10 โมงแล้ว มันไม่เช้าแล้ว ทานตอนนี้จะได้เริ่มทำงานแบบมีพลังไงคะ เจียวกระเทียมมันก่อนเลยนะคะ กระเทียมนี้แบบ ถ้าเจียวแล้ว มันจะมีกลิ่นหอมน่ารับทานมาก เราก็เจียวให้มันเป็นสีน้ำตาลหน่อยนึงนะคะ วันนี้จะผัดวุ้นเส้นกับ ผักกาดดอง ซึ่ง ก็กะว่าจะใส่สเปคก็คือ หมูสามชั้นนิดนึง เพราะว่าหมูสามชั้นเนี่ย ทอดเอาไว้เมื่อวานซืนเนาะ แล้วมันยังมีเหลืออยู่อ่ะ ก็เลยคิดว่าเฮ้ยเอามาผัดรวมๆเข้าไปด้วยกัน แล้วก็เป็นการผัดรวมมิตรไปเลยก็แล้วกันเนาะ กินสเปคมันก็มีมันอ่ะ มันก็จะได้แบบร่างกายเราก็จะได้รับมันความอบอุ่นดีนะคะ ไม่มีอะไรเสียหายนะคะ โอเค มันเนี่ย หมูสามชั้นเนี่ยมันสุกอยู่แล้ว จริงๆแล้วเราก็ไม่ต้องผัดเยอะหรอก มันสุกอยู่แล้ว แล้วมันก็ใส่พริกไทยแล้วด้วย รสชาติมันก็ ทำได้อย่างกลมกล่อมแล้วนะ เราก็ไม่ต้องผัดนาน เพราะมันสุกแล้วอย่างที่บอก ต่อไปก็จะใส่ แครอท แครอทนี่ก็ต้องผัดนานหน่อย เพราะว่าไม่งั้นมันจะแข็ง เพราะถ้าเกิดว่ามันแข็งเนี่ยบางทีกัดก็ฟันเราก็ไม่ดี เหงือกเราก็ไม่ดีเนาะ มันก็จะทำให้ไม่มีความ อภิรมย์ในการรับประทานอาหาร เราผัดมันสักหน่อยให้มัน ถูกความร้อนทั่วถึงนะคะ มันจะได้นิ่มๆ สุก ดีแล้วก็เคี้ยวง่ายนะคะ นี่ อุ้ยแค่นี้ก็ดูดีแล้วนะเนี่ย ดูสิ ผัดวุ้นเส้นกับผักกาดดอง อย่าลืมใส่ไข่นะคะ คิดว่า ประกาศคิดว่ามันนิ่มลงแล้วนะ โอเค ต่อไปก็จะใส่ผักกาดดอง ซึ่งเราก็หั่นไว้เรียบร้อยแล้ว ใส่ไปหมดเลยค่ะ 1ห่อ อันนี้ก่อนที่จะหั่นก็คือต้องล้างหน่อยนึงนะ เพราะว่าผักกาดดองเนี่ยบางทีมันจะมีความเปรี้ยวๆเค็มๆ ซึ่งบางที มันก็รสชาติมันก็จะเวอร์ ใช่ไหมคะ อ่ะ ใส่ ผัดแป๊บๆ แล้วเดี๋ยวก็ใส่วุ้นเส้นนะ วุ้นเส้นจะใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่เรา แต่ของพี่นี่ค่อนข้างจะมากหน่อย เพราะบางทีเราไม่ได้ทานข้าว เราก็ทานอันเนี้ย แทนได้ ก็คือทานวุ้นเส้นแทนข้าว ซึ่งวุ้นเส้นเนี่ย มันเป็นอะไรที่ทำจากถั่วเหลืองอะ แล้วพี่ว่ามันไม่อ้วนนะ มันยัง มีแคลอรี่น้อยกว่าข้าวเนาะ เอาหน่อย อ่ะ ใส่น้ำตาลนิดนึง นิดนึงนะ แค่ช้อนชาเดียว ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ใส่น้ำตาล คือถ้ามันไม่มากจนเกินไป มันก็ไม่ได้ทำอะไรให้เราแบบเสียหายหรอก นะ ผัดของพี่จะไม่ใส่น้ำปลานะคะ แต่จะใส่แม็กกี้แทน แม็กกี้ แม็กกี้นะคะ ใส่แม็กกี้แทน อาจจะใส่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่เรานะ ตามใจเรา จะใส่หลังจากใส่วุ้นเส้นก็ได้ หรือก็จะใส่หลังจากที่เนี่ยใส่ก่อนใส่วุ้นเส้นก็ได้แล้วแต่เรา ตอนนี้ยังไม่ต้องชิมรส แล้วพี่ก็จะใส่ไข่สัก2ลูกหนึ่งนะ ใส่ไข่ สัก2ลูกหนึ่ง อุ้ยที่นี่ชอบกินไข่นะ ที่บ้านนี่ชอบกินไข่ ลูกชายก็ชอบกินไข่ แม่ก็ชอบกินไข่ ไข่ที่บ้านนี่จะมีประจำ เพราะว่าแม่ต้องทำเค้กอยู่แล้วเสมอๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือถ้าไม่กินผัดไข่ก็เจียวไข่ ไข่ดาว ไข่อะไรก็ว่าไป ไข่ต้ม ไข่พะโล้ เมนูไข่นี่จะมีแบบแทบทุกวันอะ อ่ะ นี่ใส่วุ้นเส้นละ น้อยไปป่ะวุ้นเส้นอะ ก็ใส่อีกได้ ถ้ามันน้อยไปก็ใส่อีกได้ ใส่เยอะๆไม่เป็นไร ซื้อมาตั้งห่อใหญ่เมื่อวันก่อนนะคะ ทั้งยำ ทั้งต้ม ทั้งผัด ได้ทั้งนั้นค่ะ วุ้นเส้นนี่ คิดว่ามันอร่อยนะ เห็นไหม ผัดแล้วมันก็ไม่ได้ว่าจะฟูฟ่องร่องรือนะ มันจะโอเคอยู่นะ ดูดีดีเธอ โอเคนะ จะชิมละ รสชาติแบบว่า เอาเค็มๆหน่อย เค็มนิดหนึ่ง ดูดีไหม ดูดีดีเห็นปะ เนี่ยกินเปล่าๆก็ได้กินกับข้าวก็ดีนะคะ ไม่ต้อง worry เลย หิวก็ทาน จะได้มีพลังในการทำงานเพราะเรายังเป็น